สวัสดีครับ จักรวาลบ้านทุ่งมาอีกแล้วครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับ พ่อหนุ่มชุดเดิมครับ ชุดนี้ทุกคลิปครับผม เพราะว่า เป็นเสื้อตัวหมานครับ จริงๆก็มีเสื้ออยู่หลายตัวอยู่ครับ แต่ว่า ใส่อยู่ตัวเดียวครับ ใส่ซักใส่ซัก ทุกวัน หมวกเดิม ผ้าบัฟเดิม ถุงมือเดิม กางเกงเดิม รองเท้าเดิม เดิมทั้งตัวครับ ชุดเดียวใส่ไปจนกว่ามันจะ พังกันไปข้างนึงนี่แหละครับ เริ่มขาดแล้ว มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ออกมาหา อ่อยข้าวยิงหนูนะครับ พระจันทร์เต็มดวงด้วยคืนนี้ เดือนหงายดูซิจะเป็นยังไงครับผม ย้ายหมายครับจากคลิปที่แล้วที่ ผิดหวังกันไป นะครับผมคลิปนี้ มาหมายนี้ครับ นี่ หมายคลอง แต่ว่า ไม่ได้จะอ่อยในคลองครับ ผมจะมาอ่อยอยู่นี่ครับผม โอ้อากาศร้อนมาก นี่ครับ หมายเรา ล่องน้ำ สองฝั่งเป็นป่าหญ้าคาครับผมจะอ่อยสองฝั่งเลย แล้วก็นู่นครับขอบสวนเขา ขอบสวนครับไปนู่น อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมจักรวาลบ้านทุ่งครับ ทะยานเข้าสู่500 ซับครับผม อยากจะทำคลิปให้มันแบบหมานๆแหละแต่ว่า ใครที่ชม คลิปผมนะครับก็เผื่อใจไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมอยากให้ดูบรรยากาศ บ้านนอก มากกว่านะครับจะหมานไม่หมานก็ อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ต้องมีผลงาน มาให้ดูกันบ้างนะครับ คลิปไหนที่มี ผลงานผมก็ ไม่ค่อยลงนะครับอย่างน้อยได้หนูสักตัวนึงก็ยังดี พอได้ลงคลิปให้ดูกันนะครับดูบรรยากาศดู ความพยายามนะครับดูวิถีชีวิต ของ วัยรุ่นบ้านนอกนะครับ ใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุขครับชิวๆคนเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สบายใจครับผมเหนื่อยกายแต่ว่าสบายใจครับ พอได้หาได้กินไป วันๆหนึ่งครับผมไป อุปกรณ์ก็ เตรียมมา เป็นข้าวอ่อยครับผมนี่ทำเป็นกระสอบครับวันนี้มีแกลบด้วย ตอนนี้ครับที่ตักอันเดิม แล้วก็จอบ เอาจอบมาทางครับผม ไปครับเข้าหมายครับผม ร้อนมากครับขาดไม่ได้ครับกระติกน้ำ นี่ครับผมอ่อยแรก งานละเอียดครับ หางทาง เดินมาปึ๊บ รูอยู่นี่ครับ อ่อยแรกครับผม ผมเปิงดูแล้วครับมันมีขี้หนูอยู่ ขี้หนูเล็กๆดำๆครับไม่เล็กมากหรอก มันสีดำๆไม่รู้หนูอะไร นี่นะครับหมาย แนว ยาคาไปถึงนู่น สัก 20-30 เมตรนี่แหละครับ30 เมตรนะ 30-40 เมตร ผมว่ากองใกล้อยู่นะครับ นี่กองหนึ่งแล้วก็ อ่อยเขา อ่อยเก่าเขา ผมก็จะกองนี้แหละ ใกล้ๆเลยระยะสัก 3-4 เมตรนี่แหละ ไม่ห่างมากครับ เน้นเยอะ นี่หมาย เฮ้ยให้ดูข้างในยังไงดี นู่นครับข้างใน เป็นคลองน้ำครับผม แห้งแล้ว ออกมาจากคลองหลัก ไหลมานี่ ให้ไปทุ่งนาครับ ไป ขอไปทำอ่อยต่อครับ วันนี้ได้สัก30 กองก็ หรูแล้วไปครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนี่แหละ กว่าจะได้มาซึ่งแต่ละคลิปครับผม คนเดียวไม่มีทีมงานเลยอยากมีทีมงานอยู่เหมือนกันครับ หาหลายๆคนน่าจะสนุกครับแนวๆแบบนี้ ไปครับผมไปกองอ่อยต่อครับ วันนี้ดีหน่อยครับแดดร่มบ้าง แดดบ้างแต่ก็ร้อนอยู่ครับ เหมือนเดิม มาเจอร่องรอยครับนี่ กัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ จะกองตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูกองข้างล่างก่อน รอยกัดหญ้าใหม่ๆครับ เป็นร่อง น้ำเมื่อกี้ผมกองตรงนู้นครับ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายมา นี่น่าจะพอมีตัว แต่กัดหญ้าอย่างนี้ก็มีตัวแน่นอนครับ จะเข้าอ่อยหรือเปล่าก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนคืนครับผม นี่ว่าแล้วก็แดดออกเลย อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับ เฮ้ยร้อน ไปครับไปต่อ นี่ครับผม ทางขึ้น ปึ๊บ นู่นครับรูอ่อยอยู่ใน ป่าหญ้าครับ ตรงนี้เป็นขอบสวน ผมชอบหญ้าแบบนี้ครับหนูชอบอยู่ครับ หนูออกจากนาแล้วก็ มาอยู่ในนี้ ตรงนี้ได้ 2-3 กองครับกองห่างอยู่ครับแถวนี้ ไม่ได้กองถี่มากเพราะว่า มันต้องขุดขึ้นไปครับไป กันต่อครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจักรวาลบ้านทุ่งครับ ถางเสร็จแล้วครับผม จะได้สัก20 กว่ากองอยู่ครับ ร้อน สุดๆนี่แหละครับผม วิถีบ้านนอกครับ หาอยู่หากินครับผม เอา ความสบายใจครับ เหนื่อยจากงาน ประจำก็ ปวดหัวจากงานประจำก็นี่แหละครับ <coughs> ได้อยู่บ้านได้อยู่กับธรรมชาติครับ สบายใจคนเดียวชิวๆไม่ต้องคิดอะไร เหลือเดินกองข้าวเลยครับเดินหยอด ตามรูเดี๋ยวจะเป็นนับดูว่าได้กี่กองครับ เขาจะได้สัก30ไหมผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงครับรอบนี้กองห่างอยู่ครับ เดินก็ไม่ไกลเท่ารอบที่แล้วหรอก แต่ก็ หมายก็สวยนะสวยกว่ารอบที่แล้วอีก ขอให้มีตัวเหลือนะครับ พอได้เห็นขี้หนูเห็นอะไรอยู่ครับ วู้ ร้อนมากเดี๋ยวรีบหยอดข้าวให้เสร็จครับ ผมออกมาหยอดเร็วนะครับ ออกมาเที่ยงนะครับผม ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนาะ ตอนนี้บ่าย 2ครับเที่ยงออกมาเที่ยง ตอนนี้บ่าย 2ก็2 ชั่วโมงครับ แค่ทำทางครับผมแล้วก็หยอดเดินหยอดแป๊บเดียวครับไม่นาน ที่ผมต้องรีบออกมาว่าตอนเย็นผมมีภารกิจนะครับ ที่บ้านเลี้ยงกบครับ เลี้ยงเองนะครับแล้วก็ จะทดลองผสม พันธุ์กบครับก็เลยว่าจะทำเย็นนี้ก็เลย ต้องรีบเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยว เย็นนี้ก็ทำภารกิจที่บ้านครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางคืนครับผม ไปลุ้นกัน ข้าวอ่อยก็เหมือนเดิมครับแบบที่เห็นนั่นแหละ รอบนี้ผสมแกลบ ได้แกลบเก่าข้างบ้านมาผสมครับ เดี๋ยวก็จะเดินหยอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับ โอ้ บรรยากาศ ร้อนขนาดไหนก็รู้สึกดีครับอยู่กับธรรมชาติ เหนื่อยกายแต่สบายใจ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนกลางคืนครับ ระหว่างรอครับผม ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่ม 8 นาที ไปยามมาแล้วรอบหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่ง หนูยังไม่เข้าครับ มีแต่หนูซิงครับ เข้า เห็นหนูซิงก็ดีใจแล้วครับ หวังว่ามันจะมีหนูใหญ่เข้าบ้างครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรอบต่อไป อาจจะทิ้งระยะอีกสักหน่อยครับ ตอนนี้ นั่งรอเวลา แล้วก็นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ มะม่วงกับน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มเป็นกุ้งจ่อมเหมือนเดิมครับ ทำแบบน้ำปลาหวาน แต่ว่าใช้ปลาจ่อม กินครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดมากครับ ใช้กล้องหน้าถ่ายครับ วางไว้บนรองเท้า ง่ายๆเลย นี่ครับผม เอากล้องอยู่นี่ เฮ้ย เป็นอะไรอะ พร้อมท้องเสียครับตอนเช้า นี่ครับ กล้องมันไม่โฟกัส กล้องหน้า แซ่บเลย นี่ น้ำจิ้มพูนๆ ใส่ชุดเดิมครับ เดิมหมดเลย ซักแล้วนะครับ ตอนเย็น ตอนบ่ายเกือบเย็นแหละ ช่วงนี้แดดมันแรง แล้วก็ที่บ้านมีเครื่องปั่นนะครับ ปั่นแห้ง บางทีผมปั่นแห้งผมใส่ได้เลย มันแทบไม่ต้องตากก็ได้ครับ เดี๋ยวจะว่าใส่เสื้อเดิมๆไม่ซัก ซักอยู่นะครับ ดูผมกินไป ทุกคน เดี๋ยวไปยามหนูกันอีก ว้า เปรี้ยว กินลูกเดียวก่อนครับ เดี๋ยวท้องเสีย เอาน้ำ พกน้ำมากินนะครับ น้ำเย็น สดชื่น เก็บก่อนครับผม นี่ครับ <coughs> นี่ครับผม ให้ดูที่อยู่ผมหน่อย นี่ มอไซค์ ห้อยไฟ ไฟโคมโซลาร์เซลล์มันเสียครับ แล้วก็เอาเปลมาปูนอนครับผม ตอนแรกว่าจะผูกข้างคลอง ตรงนี้มันเป็นข้างคลองครับ มองไม่เห็นหรอก ผมก่อไฟไว้ ว่าจะผูกข้างคลอง กลัวเปลขาดกลิ้งตกคลองครับ เสียว ไม่กล้า นะ เดี๋ยวจะออกไปยามรอบต่อไปครับ สัก 2 ทุ่มครึ่งแล้วกัน ตอนนี้ 2 ทุ่ม 17 ละ อีก 10 กว่านาทีครับผม เดี๋ยวไปเจอกันรอบต่อไปครับ ขอพักแป๊บหนึ่งครับผม ไฟติดพอดีครับ นอนนอนอยู่ ผมเอานี้ใส่ไว้ เนี่ยครับ เป็นริมคลอง มีต้นไม้ ผมนอนเล่นอยู่ตรง เอาเปลมาปูครับ พระจันทร์ก็เต็มเต็มดวงครับ คนเดียวนะครับผม ออกมาหากินคนเดียว ไม่มีทีมงานครับ เฮ้ย เหงาเหงาเลย สบายสบายครับ นอน <laughs> นอนบนเปล แต่ว่าไม่ได้ผูก นี่นะครับ ชีวิตเด็กบ้านนอกครับ หากินคนเดียว ไม่มีทีมงานครับ อยากมีเพื่อนมีทีมงานอยู่ครับ แถวบ้านไม่ค่อยมีวัยรุ่น ไม่ค่อยมีทีมงานครับ ออกคนเดียวนั่นแหละ สบายๆ ไป เดี๋ยวได้เวลาแล้วครับผม ออกไปรอบที่สองครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม เรียบร้อยครับผม รอดแห้วครับผม มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งแต้มครับ แต้มแรก เฮ้ย รอบที่สองครับผม ก็ ตอนจังหวะเดินมา ไม่เห็นหนูหรอกครับ เข้าไปส่องกองข้าวมันเละๆครับ แต่ได้ยินเสียงหนูกินข้าวอยู่ข้างๆครับ ก็เลย ยืนรอ ยืนรอแล้วมันเข้ามาใหม่ครับ ก็เลยจังหวะได้ก็เลยยิงครับ มีอีกตัวหนึ่งเข้าอยู่นะครับ ในกล้อง ผมถ่ายไว้อีกรอบหนึ่งอยู่ครับ รอ แต่ว่ามันเข้าไม่สุดครับ ได้ยินแต่เสียงร้องก็เลยพอครับผม ตัวเดียว มา แต้มแรกครับผม มาแล้ว หมานๆครับ เรียบร้อยครับผม รอบที่สอง นี่ครับผลงาน หนึ่งแต้ม มาแล้ว น่าจะ20กว่ากองครับ วันนี้เอาเท่าที่ไหวครับผม ตอนนี้รอบสามต้องมีครับผม เมื่อกี้เสียดายมากเลยครับ อีกตัวหนึ่งเข้าไม่สุดครับ ป่าหญ้ามันรกด้วยครับ ส่องได้แค่ตรงรูนั่นแหละครับ ช็อตยิงน่าจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ในคลิป เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามให้ด้วยครับ จักรวาลบ้านทุ่งครับ ไปครับผมทุกคน รอบที่สามครับ หมานๆหน่อยเด้อ รอบนี้ ปกติเวลาผมกองข้าวนี่รอบแรก ถ้าหนูเข้าดีผมเข้าตั้งแต่รอบแรกครับ ทุ่มหนึ่งนี่ ต้องเจอตัว หลายๆแล้วล่ะ อันนี้เป็นเงียบๆครับ พักหลังมา ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม รอบที่สาม รอบนี้จะเป็นยังไง จบเกมครับผม รอบสาม เงียบกริบเลย เอาตอกไปสั่นก็ เงียบครับ โซนตรงนู้น ถัดไปอีกครับที่ไม่ได้กอง เฮ้ย น่าจะเพราะเดือนหงายด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับ หนูไม่ค่อยออกครับผม ดูผมจะหันไฟไปทางอื่นครับ นี่ครับ นู้น พระจันทร์ เดี๋ยว ปิดไฟก่อน ผมจะถ่ายแบบไม่ใช้ไฟนะครับ นี่ครับ ดูครับผม โอ้ย คิดว่าพระอาทิตย์ นี่ครับ ความสว่าง เป็นไฟเมืองด้วยครับ ไฟทาง แต่ก็ เนี่ย ผมไม่ได้เปิดไฟครับ เห็นปืนเลย ในโทรศัพท์ยังมองเห็นครับ คิดดูว่าตาเปล่าครับ ตาเปล่าจะขนาดไหนครับผม ดูครับนี่มอไซค์ผม เบ้อ คิดว่าตอนกลางวัน น่าจะต้องจบเท่านี้ครับผม คลิปนี้ อีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ได้คลิปแบบนี้อีกแล้วครับ เฮ้ย ดูบรรยากาศครับผม ถนนเส้นประโคนชัยบ้านกวดครับ สว่างไสว วันนี้ก็น่าจะต้องได้คลิปประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มีช็อตให้ได้ดูกันนิดๆหน่อยๆครับ ถ่ายหนูซิงกินข้าวอ่อยมาด้วยครับ แล้วก็ เฮ้ย ไม่ท้อครับ หาต่อไป มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมคลิปผมครับ จักรวาลบ้านทุ่ง ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับผม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับผม กดติดตาม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เลื่อนผ่านไปได้ครับผม คลิปผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าเน้นบรรยากาศครับ อาจจะไม่ได้เน้นความหมานอะไรมากมาย นี่ อุปกรณ์ติดกล้องผมครับ อาจจะไม่ได้เน้นความหมานอะไรมากมายครับ ก็ดูบรรยากาศเอา ดูความพยายาม ความสู้ของผมครับ ที่จะนำเสนอวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ นี่แหละ ผลงานก็หนึ่งแต้มถ้วนอีกแล้วครับผม ลงแรง โอ้ย ไหนล่ะ หนึ่งแต้มถ้วนครับ นี่ โอ้ เห็น ขอทำเป็นขาวดำแล้วกันครับช็อตนี้ ไป พอได้ปิ้ง แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ